ทุกคนอยากมาเห็นนะครับ ยักษ์ใหญ่ใจดี แห่งอุทัยธานีนะครับ
ไหนลูกอ่ะ อ่า
เจ้ารุ่งเพชรรูปหล่อครับ สวัสดีครับทุกคนครับบ่าวเกษตรครับ ตอนนี้ผมอยู่ตามหลังบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ผมบ้านติ๊กควายไทยนะครับ ลุงติ๊กนะครับ บ้านติ๊กควายไทยนะครับ
โน้ลูกหน่อยที่ลูก
ตอนนี้ก็
มันเขาดูหน่อย
ได้มาถึงอาณาจักรของลุงไม่เอาลุงไม่เอาไม่เอา
ไม่สบายไม่ทำไมฮะ
แต่ละตัวควายที่
มาลุกไหนลูก
ลุงติ๊กเลี้ยงนะเขาจะไม่สนตะพายนะทุกคนครับ
ครับ
นี่ครับด้วยความคึดฮอดนะครับ ทุกคนอยากมาเห็นนะครับ ยักษ์ใหญ่ใจดี แห่ง
ไหนลูกอ่ะ
อุทัยธานีนะครับอำเภอทับทันนะครับ
เอาละ
นะเจ้ารุ่งเพชรรูปหล่อครับ ลุงติ๊กสวัสดีครับอีกรอบครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากโอ้
<laughs>
เขาเรียกว่าลุกเสียม้าครับเสียพื้นที่ไปเลย
ครับครับ
ผมอยากให้ลุงติ๊กอัปเดตเจ้ารุ่งเพชรหน่อยนะหลายๆคนก็น่าจะเห็นศักยภาพของเขาที่ถ่ายทอดพ่อไปสู่ลูกเรียบร้อยแล้ววงเขาปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก
ครับ ครับ
นะครับลุงติ๊กตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับ ปีนี้
ลุงเพชรปีนี้ก็10 ปีแล้วแต่เพิ่งย่างยังไม่เต็มนะครับแต่ปีใหม่ปีหน้าก็จะ10ปีเต็มนะฮะ
10 ย่าง10 ปีเต็ม
ย่างเขา10 ปี
อัปเดตอีกสักหน่อยนึงอ่ะให้น้องนอนเลยก็ได้ไม่เป็นไรถ้าน้องเขาถอยนอนนะระวังนะลุงมันจะต้มลงไปนะผมว่าเนี่ย
ครับ <laughs> จะเปื้อน
ลุงติ๊กเล่าให้ฟังหน่อยลุงติ๊กไปเจอรุ่งเพชรได้ยังไงนี่คือผมบอกเลยนะว่า เป็นควายพ่อพันธุ์เบอร์หนึ่งของประเทศไทยตอนนี้นะลุงติ๊ก
<laughs> ครับครับ
ทุกคนให้เขาคือสุดยอด
ครับ
ลุงติ๊กไปเจอรุ่งเพชรยังไงเล่าให้ฟังครับ
ลุงเพชรนี่เป็นควายเพาะในฝูงครับเกิดที่นี่เลย เกิดที่นี่ก็ลุงเพชรก็แม่เขาก็เป็นแม่ของแม่บุญมาก เป็น
ที่
หลานเจ้าหมูยักษ์ฮะ
ของกำนัน
กองกำนันนะครับ
อ๋อ
ลุงเพชรเพราะว่าควายที่นี่ก็รุ่นนี้ก็เกิดที่นี่หมดนะครับรุ่นเก่าๆก็เสียบ้างอะไรบ้างนะแก่อายุสูง
ครับ ตอนเด็กเขาเห็นแบบนี้เลยไหมลุงติ๊กว่าไง
เห็นครับตอนเด็ก
เห็นเขาใหญ่โตมาตั้งแต่เด็กน้อยไหมหรือไง
ก็ธรรมดาเนี่ยครับ
ธรรมดา
ธรรมดาฮะธรรมดานี่แหละเหมือนควายทั่วไปเนี่ยครับแต่ว่า หัวเขาจะใหญ่หน่อยดอกเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับ
หัวใหญ่ดอกเขาใหญ่เพื่
ครับแต่ก็เหมือนควายธรรมดาเนี่ยครับ
อคนเราได้สังเกตเนาะว่า
คน ครับคนฟูๆอะไรเงี้ย เผลอๆควายทั่วไปจะสวยกว่าอีก แต่ลุงเพชรยังมาโตตอนขวบไปแล้ว
อ่ะ
ครับ ตอนขวบ
เอาเลยลูกนอนเลยลูกนอนได้นอนได้นอนเลยนอนเลยนอนเลยลุงเพชรนอนเลยลูก อยู่กับลุงมาตลอดเลย
ครับ
ตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดเลยครับ
โอ้โหดูทุกคนครับ
เราช่วยทำคลอดด้วย
ลุงติ๊กทำคลอดเองด้วย
ครับ
ผูกพันนะฮะสุดยอดเลย
ช่วยทำคลอดผูกพัน
10 ขวบแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เอาไป รีดน้ำเชื้อเนาะ
ที่น้ำเชื้อ
จำได้ไหม
เดิมทีก็แนวโน้มของลุงติ๊กก็ไม่ตั้งใจว่าจะรีดน้ำเชื้อนะตอนนี้
ตอนนั้นน่ะ
รุ่นเจ้าหมู รุ่นเจ้าดาวใหญ่มารุ่นเจ้าแออะไรเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้น้ำเชื้อแต่ก่อนมันไม่มีการรีดน้ำเชื้อนะ
อืม
ผมก็กลัวจะสูญพันธุ์นะที่จริงผมกลัวสูญพันธุ์นะไม่ใช่ว่าจะรีดเอาเป็น ธุรกิจอะไร
ครับ
กลัวมันสูญพันธุ์นะจะได้ให้ลูกหลานมันดูว่างั้นจะได้ควายใหญ่ๆมันเดี๋ยวมันตายไปมันเสียไปมันก็
อืมอืมอืม
แต่ก่อนนี้มันไม่มีการรีดน้ำเชื้อรุ่นพ่อเขาอะนะครับ
อย่างน้อยก็เก็บพันธุกรรม อืมอืม
เลยก็มีแนวคิดไปเจอก็ เอกน้องเอกบ้านสวนน้องเอกเขาก็อยากได้เอาแม่ควายมาทับก็ไม่ขึ้น
ครับผม
<laughs> ทำยังไงลุงติ๊ก
เออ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 
เลยก็ เอาไปผสมเทียมลุงติ๊กก็อยากจะได้ไปกระจายพันธุ์ให้ทั่วๆครับให้กระจายพันธุ์ให้ทั่วๆเลยก็แนวคิดกงกันกับน้องเอกครับก็น้องเอกก็เอาตัวล่อมา5ตัวเลย
ครับ อ๋อ
ลุงเพชรไม่เคยขึ้นสักตัวแล้วบอกมันไม่สวยไงลุงเพชร
หมายถึงว่าตัวล่อห้าตัวคือผู้สาว
ตัวล่อครับ ผู้สาว
ให้เลือกเลยห้าตัว
5ตัวครับ เอาใส่ตัวอย่างดีลุงเพชรไม่ขึ้นนะฮะ
ครับ
เลยก็จะทำไงดีแล้วก็ให้ลุงเพชรเนี่ยให้ น้องเอกบ้านสวนเอาไปเลี้ยงเลย ไปให้คุณชินกับฝูงใหญ่เขาเลย
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้เขาก็ทับในฝูงใหญ่มาเขาก็ คุ้นชินก็เอาพอฝูงเป็นสัตว์ก็เอาฝูงมาเป็นตัวล่ออีกทีนึง
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วแล้วเขาเลยเก็บน้ำเชื้อได้
ครับ ครับ
มันยากขนาดนั้นลุงติ๊ก
โอ้ยากครับยากครับถามหมอกล้องมาแล้วหมอกล้องมาใส่หัวเลย
โอ
หมอกล้อง้มา
ครับไม่ใช่ว่าลุงติ๊กไม่อยากได้เงินนะ
ครับมันขึ้นยากผมอยากจะให้กระจายพันธุ์แล้วก็รีดมาครั้งเดียวก็ผมก็ไม่ได้รีดแล้วเพราะว่าทีตอนนั้นแม่ควายมี5แม่
อืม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  ครับ
ท้องเรา พอท้องหมดแล้วเราก็เขาไปเลี้ยงยาวๆไป เอาไปรีดน้ำเชื้อได้เดี๋ยวนี้ลุงติ๊กมี20แม่มันหลากหลาย
ครับ อืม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 
ครับถ้าจะไปรีดต้องข้าวเอาไปเลี้ยงจะได้แต่ถ้าเอาตัวล่อมาที่นี่ไม่ได้ครับ
ครับ เออ
วันนี้หลาน เมื่อเดือนที่แล้วหลานก็มาให้ทับลุงเพชรไม่ขึ้น เอา
เป็นยังไงลุงติ๊กเป็นยังไง
หลานเก๋อยู่
เอาควายแม่พันธุ์มาให้ทับ
แม่พันธุ์นะแม่พันธุ์มีลูกตามมาด้วยนะ
อืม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 
ไอ้หลานเก๋ อยู่ที่บางประมุงครับ
ถึงแม้ว่าแม่พันธุ์ตัวนั้นจะเป็นสัตว์
เป็นจัดนะเมือกไหล
ลุงเพชรก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เอาทำไมอ่ะลุงติ๊กว่าไง
เขาไม่คุ้นเคยเขาไม่ขึ้นมันขึ้นยากพวกเนี้ยมันไม่รู้เขายังไง
เขา เหมือนเขาไม่ยอมผสมพันธุ์ที่ไม่ใช่ฝูงเขาที่เขาสนิทสนมหรือว่าเขาโอ้
ครับ ครับ ไม่สนิทสนม
เหรอ
ลุงเพชรมันแปลกควายแต่ก่อนลุงติ๊กเลี้ยงควายมันก็ทับหมดนะแล้วควายเป็นสัตว์ทับหมดมีลุงเพชรเนี่ยทับยาก
อืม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  แสดงว่าคือตัวนี้ก็คือเขาต้องคุ้นชินก่อน
ต้องคุดชิน
โอ้ลุงเพชรเจ้าทำไมเป็น
ถ้าคนมากผสมเทียมถ้าคนมามากเจ้าบางทีชาวบ้านก็อยากมาดูมาเห็นอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วลุงเพชรอ่ะ
โอ้ต้องบนด้วย
ต้องบน ต้องถึงก็บนเลย
มันก็ผิดคำที่ลุงติ๊กเคยบอกผมเมื่อปีที่แล้วสิ
ครับ
บอกว่าลุงเพชรอะไรนะเจ้าชู้นะ มีเมียเยอะ
อ๋อได้ฝูงครับเฉพาะได้ฝูงเรา <laughs> เฉพาะในฝูงครับ
ใช้คำว่าเฉพาะในฝูง
<laughs> ครับมานอกฝูงมันไม่ทำนะ
ออกฝูงคือไม่เจ้าชู้เลยไม่โอ
ไม่เจ้าชู้ เนี่ยฝูงใกล้ๆเคียงนะครับมาเลี้ยงเขาก็ไม่สนใจ
้ ครับน้องน่ารักมากนะทุกคนอยากให้มาสัมผัสใกล้ๆเนี่ยลุงเพชร
ครับ สัมผัสได้
เขาตัวใหญ่มากครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหล่อๆลุงเพชรกลับไปด้วยนะครับ
ครับ <laughs> เพชรเชื่องมาก
ผูกพันมากเลย
ครับ
ลุงติ๊กรู้สึกไงกับเขา
ก็เหมือนลูกนะฮะ
บอกเลย เหมือนลูกเลยทุกคน
เหมือนลูกเลยลุงเพชรอะเหมือนลูกเลยครับ
ไม่น่าถามเลยลุงติ๊กบอกรักขนาดไหน
<laughs> มันผูกพันโอ้มูลค่าอะไรนี่ไม่ได้เทียบไม่ได้
อีกคำถามหนึ่ง ลุงติ๊กคุยเขาได้ไหมผมพูดจริงๆผมเชื่อนะ
ได้ครับได้ครับ
ผมเชื่อนะ
ได้ครับคุยกับเขาได้เวลาไปเลี้ยงไปเรียกลุงเพชรมาเจอย่าไหนดีนะกวักมือก็หมางักงักมาแล้ว <laughs> เดินมาแล้ว
ผมมีความเชื่อมากเลยนะว่าควายรู้ภาษาคนนะคุณลุง
ครับรู้ครับรู้ฮะ พอ5 โมงนี่เขาก็เกี่ยมแล้ว บอกเดี๋ยวนะยังไม่ค่อยเย็นกินกันก่อนหรือนอนน้ำก่อน
ครับ ครับ
พอถึง5:30อะกวักมือเขาก็มาเป็นแถวแล้วไปบ้านแล้ว
อื มอือหือ
ผมก็ไปคอยขี่รถไปคอยบ้านได้เลยนะ
สุดยอดเลยลุงเพชรน้องน่ารักมากนะทุกคนกะ
ครับ ลุงเพชรอะ
มกรานี้ จะ10 ขวบ
ครับ
มกรานี้จะ10 ขวบแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สีภรรยาของลุงเพชรหมดเลยนะครับ
ครับ
คุณลุงมีอีกคอกหนึ่งเหรอครับเรื่องไงครับข้างบน่
อยู กับหลานอีกชื่อเจ้าฝันนะฮะอยู่ที่ก็น้องหนึ่งอะนะ
อ่าฮะ อืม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 
ฝ่ายลุงติ๊กก็เป็นลูกของลุงเพชร
ครับ
เจ้าฝันอันนั้นก็ใหญ่พอๆก็พ่อเขาเนี่ยแต่เขาไม่ถึงเขาใหญ่แต่เขาจะสั้นกว่า
โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน
ครับ
ลุงติ๊กเอาลองเอามือคืบให้ทุกคนดูสิครับเขานะ สองมือโอบยังไม่หมดนะทุกคนดูครับ สุดยอดเลย เขามีเชื้อ
ไม่หมดนะฮะเนี่ยนะมือชนกันแล้วเนี่ยนะ
มือชนกันแล้วเนี่ยลุงติ๊กได้แค่นี้ครับทุกคนเขาสุดยอดมาก
ก็เนี่ย ได้แค่ครึ่งเนี่ยได้แถบเดียว <laughs> มือชนกันนะ
ลุงติ๊กผมถามเฉยๆเขามีเชื้อควาย ป่าอุทัยธานีไหมผมคิดเล่นๆเฉยๆเขาถึงใหญ่ขนาดนั้น
ผมว่าจักรพันธบุรุษเขานะ
รุ่นทวดรุ่นอะไรเลยไปเลยอ่ะ
รุ่นทวดรุ่นนั้นก็ป่ายังไม่แตกอาจจะมีสิทธิ์
อาจจะมี
แต่ว่าลุงเพชรตอนที่จะไปรีดน้ำเชื้อไปเช็คเลือดที่ พระนครนะ
ครับ
ที่ฟาร์มไอ้ที่ มหาวิทยาลัยพระนครนะจะไม่มีเชื้อควายป่า
อ๋อลุงเอาไปตรวจ DNA ตรวจเลือดแล้ว
ต้องไปกวดครับต้องไปกวดฮะ
การันตี
ไม่ใช่ ครับ
นี่ผมถามไม่เฉยนะคุณลุงคงไม่โกรธผมนะ
ครับ ไม่โกรธนะฮะ
ผมอยากรู้ว่าอุ้ยมันมาจาก
ครับ
ห้วยขาแข้งไหมผมสมมติเฉยๆไง
<laughs> แต่ที่เคยไปเห็นควายป่ามันไม่ใช่ใหญ่อย่างนี้ถ้าใหญ่อย่างนี้ผมว่าหนีเสือไม่พ้นนะฮะ
อ๋อ
ถ้าใหญ่อุ้ยอ้ายอย่างเงี้ยนะควายป่าต้องเพรียวครับสูงแต่เพรียว
อืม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  อ๋อคุณลุงบอกต้องตัวเล็กต้องเพียวต้องหนีเอาตัวรอด
ตัวเพรียวสูงแต่เพรียว ต้องว่องไวครับ
อ๋อ
สัตว์ป่าแล้วก็นิสัยจะดุร้าวก้าวร้าว
ครับ
มันถ้าเป็นควายป่านะ
อันนี้เชื่องหมดเลยครับทั้งคอก
เชื่อง
มาดมผมเล็กน้อยไม่ทำอะไรเลย
ครับ
โอเคครับผมเต็มอิ่มเนาะลุงเพชรเผื่อใครอยากจะแวะมาหาน้องก็ยินดีเนาะ
ครับ ครับ ครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับจะมาเที่ยวไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับมาเที่ยวดูได้ครับเที่ยวคุยกับลุงติ๊กได้
ครับ ครับ โอเคขอบคุณลุงติ๊กมากนะครับวันนี้ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ติดตามรับชมนี้จากบ่าวเกษตรนะครับกับเจ้ารุ่งเพชรครับปี 2025 ครับสวัสดีครับ